เอาละสื่อเขมรนี่มันสตอบอแหลมากเลยนะมันปั่นกระแสชาตินิยมในชาติของมันเองนะคะป้ายสีทหารไทยว่าทหารไทยเนี่ยยิงปืนกลข้ามแดนถล่มอาคารศุลกากรบึงตะกวนแต่โป๊ะแตกค่ะ กระสุนมันตกเกลื่อนหน้าประตูมันเป็นหลักฐานชี้ชัดว่าทหารกัมพูชามันสร้างสถานการณ์และป้ายสีไทยตามคำสั่งของไอ้ฮุนเซนเหมือนเหตุการณ์รถชาวบ้านถูกยิงถล่มบนดินแดนเขมรไง ก็คือว่า
คือมันยิงเองอ่ะ
มันยิงเอง
นี่ไงปลอกกระสุนนึงหล่นข้างหน้าประตูนะถ้าไทยยิงปลอกกระสุนต้อง
อยู่ในประตู
ตกฝั่งเรา เอ
มันประตูมันเป็นจุนไปแล้ว
อ
พอมันยิงเองมันก็เกรงใจประตูมันไง
มันยิงแต่กำแพงอ่ะยิงแต่กำแพงเป็นรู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 แล้วเดี๋ยวพอเลิกสงครามมันก็เอาสีไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะใหม่
<laughs> มึงเค็มอ่ะ
ไอ้นี่ เออ
มันเป็นตึกเก่าไง
ตึกเก่าตึกโบราณ
ตึกโบราณมันเค็มไงมันเค็มเอาล่ะทหารเขมร
นะ ยังไม่พอ ใส่หน้ากากอีกแล้ว
เริ่ม เอาแย่เพราะว่าจะบอกว่าไทยใช้อะไร
นะ คือ ใช้แก๊สพิษใช้อาวุธเคมี
อ่ะดู
นะ
มัน
ไปดูสิไปดูนี่บ้าปะเนี่ย
มึงหายใจออกเปล่าวะ
<laughs> เหม็นศพพวกตัวเองตั้งแต่คราวที่แล้ว
ใช่ใช่
นะ
ใช่
ก็ทำทุกวิถีทางนะในการที่จะ
ใช่
สร้าง ความ เข้าใจผิด ว่า
ใช
ทหาร่ไทยเล่นนอกเกมอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่เหตุการณ์ครั้งนี้จงจดจำไว้นะคะ